โอเคครับวันนี้ก็ สวัสดีน้องเอย่านะครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้อ่า พี่แนทเองก็มาอยู่กับน้องเอย่านะครับเนื่องจากว่ารบกวนน้องเอย่ามาเป็นผู้ให้ความรู้ของเราอีกแล้วเนื่องจากว่า My Turn นะครับ อ่ามี pre อยู่ณขณะนี้นะครับซึ่งของเนี่ยจะมาสัปดาห์หน้านะครับโดยที่เขาจะไปขายก่อนในงาน Regional ครั้งสุดท้าย ที่ไหนสักที่หนึ่งที่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น market อา Bangkok Market ค่ะตลาดกรุงเทพ
อ่านะครับมันจะมีไปไปขายก่อนเป็นที่แรกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอ่าทางร้านค้าเนี่ยก็จะได้มา pre กันนะครับพูดง่ายๆก็คือวันจันทร์เนี่ยแหละจะเริ่ม pre อย่างเป็นทางการนะครับส่วนน้องๆคนไหนที่ อ่าอยากจะ pre เนี่ยสามารถ pre ไว้ก่อนล่วงหน้าได้ส่วนน้องๆคนไหนที่ว่าใกล้งานที่กรุงเทพไปแน่นอนอยู่แล้วก็ไปซื้อในงานได้นะครับเราไม่ว่ากัน โดยที่การ์ดที่ pre เนี่ยมันจะมีอยู่หกใบนะครับเรามาจะเริ่มจากอ่า Buddyfight กันก่อนแล้วกันนะครับ Buddyfight เนี่ยเป็นการ อ่ามีทั้งรหัส พี อาร์ แล้วก็มีทั้งของเก่ารีมาทำฟลอยหรูให้นะครับใบแรกก่อนเลยนะครับการตื่นของผลึกสวรรค์นะครับอ่า ใบนี้ก็คือน่าจะเห็นบ่อยนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ Star เนี่ยค่อนข้างเป็น meta นะครับ Star แล้วก็เนี่ย meta ค่อนข้าง ค่อนข้างติด top ของประเทศนะครับเพราะว่าเป็นอาร์ทูร่าด้วยนะอาร์ทูร่าเนี่ยเติมของแล้วก็เก่งนะครับ อีกสายหนึ่งที่ว่าสามารถใช้ใบนี้ได้เนี่ยนอกจากเป็นอาร์ทูร่าแล้วเนี่ยก็จะเป็น Star Dragon Jackknife นะครับอาจจะเป็นสองสายหลักๆนะครับที่ได้ใช้การนี้ก็คือเมื่อเราใช้ over turn ไปแล้วนะครับเราก็จะไล่ฟรีเลยนะใบนี้ก็จะทำให้เราได้สาม gauge สามจั่วและก็สามารถใช้ได้แค่ one per game หนึ่งครั้งในหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับ อ่าโอเคนะก็เติมหรูนะครับเติมหรูไม่เคยมีฟอยล์มาก็คนที่เล่น Star เนี่ยก็ไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับเป็นใบสำคัญเป็นใบที่ว่าได้ใช้แน่นอนนะครับ ใบต่อไปเนี่ยอ่ามังกรผลึกบินซีดรู จาก เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สี่ เหมือนกันนะครับอ่าใบนี้ก็เป็นใบที่ว่า เอาไว้อ่าลงมาในสนามทิ้งการ์ดบนมือของเราหนึ่งใบเพื่อหาเครื่องป้องกันนะครับอ่า แล้วก็สับกองการ์ดแน่นอนก็ในยุคนี้เอามาหาเป็น อ่าไอตัวยัดโซ แล้วก็ตีบึ้มนะครับหรือว่าจะหาเป็นรองเท้าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะหาเป็นรองเท้านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเดี๋ยวนี้จะหาเป็นเวทที่เอามายัดโซให้อาทูล่าแล้วก็ตีมี skill แล้วนะครับอ่า มันชื่ออะไรนะ Energy Drink อ่ะไม่ใช่ Energy Drink มันเครื่องดื่มแล้ว <laughs> มันจะเป็นใบเวทที่ว่าเอาไว้หาของอาโทล่านะครับใบนี้เอาหาเครื่องป้องกันหรือว่าถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกก็หา Royalty ก็ได้อ่าเอามาหา Royalty อ๋อนึกออกแล้วแหมพอคุยกับน้องเอย่าแล้วลืมมันชื่อ Eternity Ring นะครับเป็นเวทที่ว่าอ่าเป็นสายภาค X ก็คือภาคที่แล้วที่เติมของใหม่แล้วก็โคตรเก่งเลยนะตอนนี้อาโทล่านี่ถือเป็นถ้าใช้คำว่า tier เนี่ยถ้าเป็นแง่แง่ของ Star เนี่ย tier หนึ่งแน่นอนนะครับ tier หนึ่งแน่นอนก็เติมหรูเหมือนกันนะครับใบนี้เติมหรูแน่นอนแล้วก็ใบสุดท้ายนะครับใบนี้ค่อนข้างที่จะถูกใจสำหรับคนเล่น Danger เป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่าไม่มีในกล่องนะครับไม่ได้เติมหรูใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นการทำฟอยล์มาเพื่อให้ใช้ประโยชน์นะครับเป็นเวทกำลับมาแล้วก็จิตสังหารแต่ว่าสามารถใช้ได้ทุกสายของ Danger เลยนะครับ เอส พี อาร์ แน่นอนว่ารหัสนี้ไม่มีในกล่องแน่นอนนะครับเป็นรหัส พี อาร์ แท้นะครับเคาน์เตอร์เขาบอกทำลาย monster บนสนามของเราหนึ่งใบหากทำนำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็เราได้ life ได้จั่วก็คือได้ gauge ได้ life ได้จั่วนั่นเองนะครับใช้ได้ once per turn นะก็คนเล่น Danger ไม่ต้องคิดมากเลยก็ซื้อแน่นอนเพราะว่าไม่มีในกล่องนะครับแล้วก็ใช้ได้ทุกสายเพราะว่าไม่ได้ระบุเผ่านะครับแม้การ์ดเวทจะติดเผ่าเนี่ยแต่ว่าตัวอ่าตัวเงื่อนไขในการใช้เนี่ยมันเขียนว่า monster นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ระบุเผ่านะซื้อได้เก็บได้ทุกสายโอเคครับแล้วก็มาสู่ไฮไลท์สักนิดนึงนะครับไฮไลท์ก็ต้องรบกวนน้องเอย่าแล้วนะครับเนื่องจากเจ้าของร้านเองไม่ได้มีประสบการณ์การเล่นสักเท่าไหร่นะครับเรามาดูกันที่ใบแรกก่อนดีกว่านะครับทีละใบนะครับ Chronotooth Trigger อืมตัวนี้เกียร์ Chronicle เกรดหนึ่ง
ค่ะใบนี้เป็นของเกียร์
อ่าอันนี้เดี๋ยวพี่ถามน้องเอย่าก่อนนะครับมันเขียนว่า วี อี บี สิบสามเนี่ยตามความเข้าใจของพี่น่าจะอีกนานเลยไหมอย่างนี้
ใช่ค่ะอีกนานเลยเพราะตอนนี้ไทยอยู่ที่ อี บี ศูนย์แปดค่ะล่าสุดอีกนานเลย
นานมากนะถ้านับเป็นเดือนเนี่ยพี่ว่า
ค่ะก็จะเป็นมันก็จะเป็นบล็อกของเสริมเกียร์บล็อกหน้านั่นเองรอหน่อยนึง
น่าจะนาน อ๋อ อ๋ออ๋อแต่ว่าอ่าไอ้นี้เนี่ยเขาขายใน My Turn อย่างเนี้ยพูดง่ายๆว่าสามารถเอาไม่จะเป็นของอนาคตแต่สามารถเอาลงแข่งได้นะไอ้นี่คือสามารถเอาลงแข่งได้นะครับอ่าเอาลงแข่งได้แต่ว่าไม่รู้ว่าเกียร์ตอนนี้มันอาจจะยังเก่งไม่สุดหรือเปล่าได้ใบนี้มาอ่าในความคิดน้องเอย่าถือว่าเป็นใบใบสำคัญไหมครับใบนี้
อืม สำคัญมากค่ะเพราะตอนนี้เกียร์ที่เกรดหนึ่งอ่ะค่อนข้างที่จะว่างตัวเก่งๆของเกียร์ตอนนี้มันสามารถมีที่ให้ลงตัวในอนาคตได้เยอะขึ้นอย่างตัวเนี้ยค่ะเวลาเอาตัวเนี้ยเข้ามาใส่ deck เนี่ยเราจะได้จั่วเพิ่มจากการที่เราได้เริ่มต้น ride phase นะตอนที่เราจะได้เกรดสองอ่ะเราจะได้จั่วเหมือนเราได้ ride เกรดหนึ่งทับศูนย์แบบนั้นเลยแล้วก็เมื่อมันโดนเมื่อถ้าเมื่อมันโดนทิ้งเนี่ยค่ะมันจะจ่าย
อืม
cost blast หนึ่งจั่วแล้ว call ลงมาในสภาพ rest ก็คือได้มือเพิ่มขึ้นได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะเวลาเล่นเกียร์
<laughs>
ค่ะค่อนข้างเก่งเลย
อ่าการ์ด การ์ดถูกทิ้งจากบนมือใน turn คุณใช่ไหมมันจะถูกทิ้งจาก skill อะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ มันจะถูกทิ้งจากค่าคอร์สของตัวเกียร์ค่ะ พวก Lost Legend เกรดสามค่ะ ที่เหมือนมันจะเล่นไปในแนวของยุคสไตล์ค่ะ ที่ทิ้งคอร์สแล้วก็เอาเกรดสี่จากในกองอะค่ะมา ride
อ๋ออ๋อโอเค
ทิ้งรวมกันได้ประมาณนั้น
อืม
แล้วก็มีแบบบางใบมี skill สั่งให้ทิ้งมือ ตัวเนี้ยก็จะสามารถทำได้ค่ะ
อืม
skill ก็เกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็คือเท่ากับไม่ไม่เสียอะไรเลยนะไม่เสียอะไรเลยได้จั่วแล้วก็ได้ลงมาในสนามด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมถือว่าเป็นของสามัญนะครับถ้าอย่างนี้ถ้าน้องเอย่าพูดนี่คือของสามัญนะครับง่ายๆเลย
ใช่ค่ะเพราะอนาคตมันจะมีสายเกียร์อีกสายหนึ่งเป็นเกียร์เสือนี่เลยค่ะทีเกอร์นะสายนี้เลยเดี๋ยวจะมีเสือออกมาค่ะในอนาคตข้างหน้า
เออทำไมไม่เขียนว่า tiger ไม่รู้นะเป็นทีเกอร์ <laughs> ดูฟังดูเป็นเด็กเหลือเกิน โอเคนะครับใบแรกเกียร์ของสามัญผ่านไปแล้วใบนี้นะครับใครเล่นเกียร์เนี่ยไม่ต้องคิดมากนะ คือคือเติมได้เลยเพราะ
ซื้อแน่
ฝากของจะมาเนี่ยนานมากเติมหรูไว้ก่อนเติมหรูไว้ก่อน
ใช่ซื้อติดติดไว้เลยติดไปเลย
โอเคนะครับใบต่อไปนะครับใบที่สองของเราเป็น Twin Order Dimension Police ใบนี้เนี่ยอ่าเกิดเบื้องต้นก่อนนะครับเกณฑ์หนึ่งและเป็นรหัส
ค่ะ
วี พี อาร์ อันนี้ไม่มีในกล่องนะครับไม่มีในกล่องนะ วี พี อาร์ อ่าถามน้องเอย่าต่อเลยแล้วกันครับไม่ต้องคิดมากเก่งไหมครับสำหรับไดเมน
ใช่ค่ะ ถือว่าออกมาได้จังหวะโบ๊ะบะมากเลยออกมาได้แบบถูกจังหวะเป๊ะๆเลยค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยไดเมนไดเมนอ่ะคนส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะเล่นที่เป็น force หนึ่งกันเพราะว่าปั๊มพลังง่ายแต่พอตัวเนี้ยออกมาเราสามารถเปลี่ยนเป็นไดเมน force สองเพื่อตีกดคีแล้วพลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นง่ายกว่าเดิมแบบง่ายมากๆเลยค่ะ
อ๋อ
ทำให้พลังของ vanguard อ่ะใช่ทำมันจะการ์ดของอ่า clan Dimension จะมีขีดจำกัดพลังไว้ว่าต้องพลังเท่านี้เท่านี้ถึงจะทำ skill ต่อได้ตัวเนี้ยค่ะเป็นตัวที่เพิ่มพลังตาม force ในสนามที่เรามีอยู่ใบละหนึ่งหมื่นเมื่อมัน boost ใครก็ได้นะคะถ้าเรามีแบบมีอยู่ที่ boost ข้างสองตัวก่อนจะเอา van ตีเนี่ย van ก็จะบวกพลังตาม force ได้อีกเมื่อมัน boost มันแรงมากตัวนี้
อืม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 ใบนี้ก็อ่าคนเล่นไดเมนก็ไม่ต้องคิดมากคือควรจะซื้อแน่นอนเพราะว่าไม่นอกจากจะไม่มีในกล่องแล้วเนี่ยยังเป็นใบสำคัญด้วยนะเป็นใบสำคัญด้วยเอามาเล่นกับฟอสสองนะเอามาเล่นกับฟอสสองเป็นหลักเพราะว่าหลักๆคือเอาคลีนั่นเองนะครับแล้วก็พลังแรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใครที่อยากบ้ากระหน่ำบ้านิดนึงก็ force หนึ่งแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยบวกพลังก็จะตีเป็นแสนได้เลย
โอ้ขนาดนั้นเลยนะน้องเอย่าเล่นไหม
ใช่ค่ะ
ไดเมนน้องน้องเอย่าหรือน้องโอเล่นอยู่ไหมฮะตอนนี้
อ่าโอ๊ตเล่นอยู่ค่ะโอ๊ตเล่นอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคนะครับถ้าเกิดว่าได้ไปงานซื้อแล้วก็เอาฝากมาลงแข่งหน่อยนะไดเมนนี่คือตั้งแต่รู้สึกบันทึกมาเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นเลยนะไม่ค่อยเห็นเลยครับตอนนี้ไม่รู้อยู่ใน tier ไหน
ได้ โอ้แต่ถ้าไดเมนตอนนี้นะอืม A ค่อนข้างไป S ได้เลยเพราะเก่งมาก
เราอย่าเติมอ่าของใหม่มันมีของใหม่เพิ่งออกนี่นะ
มันไม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะของใหม่นี้เพิ่งออกด้วยมันไดเมนเนี่ยคือ clan ที่ตีไม่สนใจใครเลยเขาเอาพลังเข้าสู้ปิดเขาแบบตียัดฝั่งตรงข้ามถ้าเขาตายก็ตายถ้าเขาถ้าเขาไม่ตายเราก็ต้องมากันไม่ให้เราตายเองแล้วก็บุกใหม่อีกทีหนึ่ง
อืมอืมนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งใบนะครับสำหรับ Twin Order นะครับมาเก่งอีกแล้วนะครับ แล้วใบนี้ไม่มีในกล่องด้วยยิ่งไม่ต้องคิดใหญ่เลยนะ <laughs> ไม่มีในกล่องด้วยครับคุณค่าแต่การเติมอย่างยิ่ง Full Art แน่นอนเป็น Full Art ด้วยนะครับ ใบสุดท้ายดีกว่า ใบนี้น้องเอย่าอ่า ยิ้มแน่นอน เพราะว่าอ่าเป็น clan เขียวนะครับ ชื่อว่า Hiding Killer Leaf เกรดสองอ่าจาก วี อี บี ศูนย์เก้า โอเคนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากน้องเอย่าบรรยายสรรพคุณเลยครับผม
ตัวเนี้ยเป็นตัวที่อ่าเปลี่ยนการเล่นของเมกาโคโลนีไปเป็นอีกสายหนึ่งเลย เพราะว่าอ่าหลังจากที่เมกาโคโลนีได้ของใหม่จากบล็อก วี อี บี ศูนย์เก้า ในอนาคตที่จะออกเนี่ย
อืม
วี อาร์ หลักของเมกาจะเปลี่ยนไปเป็นการทิ้งการ์ดบนหัวกองคู่แข่งแล้วทำ skill ที่เกิดผลตามที่ออกมาเลย มันจะเป็นการที่เล่นกับ deck คู่แข่งอะค่ะให้เขาหมดไวๆแล้วก็ส่งผลกับ skill เราเอง อย่างตอนเนี้ยค่ะ เมื่อมันตีเนี่ย counter blast soul blast มันจะบวกหนึ่งหมื่นแล้วก็หลังจากนั้นน่ะเราจะทิ้งกองคู่แข่งหนึ่งใบเพื่อทำความสามารถต่อนะถ้าเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเราจะได้จั่วหนึ่งถือว่าเป็นการอ่าหามือเป็นการเล่นคืนมือของเมกาโคนี่ใบนี้จำเป็นที่จะต้องใส่มากๆเลยในอนาคตตอนนี้ใส่ได้ไหมก็ใช่ค่ะเพราะเมกาตอนนี้ไม่มีตัวคืนมือในตอนที่โจมตีเลยมีแต่ตัวที่อ่าคอลงมาลงในสภาพเปแล้วต้องรอมัน
อืม อืม
stand ก่อนถึงจะได้จั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมกาค่อนข้างมือบาง
อ๋อ ถือว่าถ้าถ้าถ้าตั้งแต่พี่ดูแวนการ์ดมาเลยเนี่ย ใบนี้ถือว่าเป็นเป็นกิมมิคใหม่ของแวนการ์ดเลยไหมคือคล้ายๆกับโม่ได้คู่แข่งอ่ะหนึ่งใบ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยมีเลยนะไม่เคยมีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งปกติเมกาโคนี่นะเราจะไปเน้นปั่นสนามคู่แข่งแบบตัวนี้ห้าม stand ตัวนี้ rest อยู่ห้ามลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้าม intercept แต่เนี่ยจะเปลี่ยนไปเล่นกับกองคู่แข่งแทนค่ะ
อืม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 โหก็อ่าอย่างนี้พี่ถามน้องเอย่าก่อนสมมติว่าถ้าเกิดเป็น turn ที่ว่า turn อีกฝ่ายอย่างเนี้ยหลักสมมติอีกฝ่ายเหลือสักสองอย่างเนี้ยเราตีไปเราโม่อีกฝ่ายเนี่ยเราประกาศจบ turn อีกฝ่ายจัวก็แพ้เลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแวนการ์ดก็เหมือนบัดดี้ไฟนะคือเห็นกองคือแพ้เลยใช่ไหม
ใช่กองหมดแพ้เลย
โอ้ ถือเป็นกิมมิคใหม่ของของ Vanguard เลยนะครับ การการโม่ deck เนี่ยปกติเราจะเห็นแต่ใน battle กับ Buddyfight นะครับ การโม่ Vanguard เนี่ยแทบแทบไม่มีเลยนะ แทบไม่มีเล่นกับกองคู่แข่งเลย
ใช่ค่ะไม่มีเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็มีแค่ clan เดียวด้วยนะมีแค่ clan เดียวแล้วก็เป็นสายการเล่นเดียวด้วย
อืมอืมน่าสนใจถือว่าน่าสนใจแล้วก็ อ่า อยากให้ต่อยอดไปนะ ไม่แน่ใจว่าจะมี skill นี้เยอะไหมนะในอนาคตแต่ว่าดูแล้วอยากให้ต่อยอดนะครับ อยากให้ต่อยอดชอบ
อืม
ชอบ
เนี่ยบล็อก
ฟัง
วี อี บี ศูนย์เก้า ออกเคเมกาโคนี่จะมีสองสายแยกจะมีสายเนี้ยเลยสายโม่กองกับอีกสายหนึ่งสายป่วนสนามคู่แข่งหัวหมุนเลยเวลาป่วน
อืมแต่ก็คือเก่งทั้งสองสายนะเมกาได้อยู่นะ
ใช่ค่ะเก่งทั้งสองสายใช่เมกาคืออ่าด้วยความที่ deck มันเป็น clan protect ด้วยเราต้องเข้าใจวิธีการเล่นคือกิมมิคของ deck มันเราไปเน้นการโม่กองคู่แข่งการโม่กองก็คือทำให้ deck คือหมด deck หมดอ่ะเราก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นการป้องกันเราก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการเล่นเมกาค่ะต้องป้องกันให้เป็น แล้วก็คำนวณกองให้เป็นนะคะประมาณนี้
อืมอืม อืม เราคงจะได้เห็น เวลาเล่นนะครับถามอีกฝ่ายเหลือกองเท่าไหร่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็จะนั่งนับกันแล้ว van ออกถ้า van ตีกี่ van ตีสองได้มีตัวนี้ตัวนี้จั่วทำให้กองเขาหมดไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าแล้วก็ Vanguard เนี่ยไม่เหมือนกับเกมการ์ดอื่นตรงที่ว่าการ์ดจำนวนการ์ดเนี่ยมันล็อกนะถ้าเป็น
แต่เด็ก
Battle กับ Buddyfight เนี่ยอิสระนะครับคือขั้นต่ำห้าสิบใบอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
Battle เนี่ยสี่สิบใบเกินได้ไม่เป็นไรแต่ Vanguard เนี่ยล็อกนะครับเกินไม่ได้ต่ำไม่ได้นะครับโอ้ถือว่า
ใช่ค่ะห้าสิบเท่านั้น
อืมอืม อันนี้ก็น้องเอย่าก็ไม่พลาดอยู่แล้วเนาะไม่พลาดอยู่แล้วน่าจะได้เห็นเร็วๆนี้
ใช่ค่ะไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไปเล่นในงานแข่งให้ดูของงานแข่งพีบีการ์ดเกมแล้วกัน
โอเคได้เลยก็ น้องเอย่าเองก็น่าจะได้ไปไปงานแข่งวันเสาร์ที่นี้ด้วยไหมไม่แน่ใจน่าจะได้แวะไปเยี่ยมเยียนใช่ไหม
อาจอ่าถ้ามีโอกาสนะคะถ้าว่างก็จะไปค่ะ
อืมอืม ได้ก็เอาใจช่วยนะครับน้องเอย่าคนเก่งของเรานะครับโอ้เป็นคนที่ว่าถือว่าทางในแง่ฝีมือทางในแง่การเล่นเนี่ยน้องเขาครบจริงๆนะครับความรู้มีแล้วก็มารยาทยอดด้วยนะครับคนนี้โอเคเลยนะครับถือเป็นแบบอย่าง เขาเรียกว่า fighter ที่ดีนะครับเอาแบบอย่างได้เลยนะครับเอาแบบอย่างได้ โอเคนะครับวันนี้ก็รบกวนน้องเอย่ามาพอสมควรนะครับแบบอ่าแบบรีบๆแล้วกันนะครับเพราะคลิปนี้เนี่ยเราจะลงวันนี้เลยนะครับเนื่องจากว่า คลิปการแข่งเนี่ยเราจะไปบันทึกพรุ่งนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้ก็เลยอ่ารบกวนน้องเอย่ามาเป็นวิทยากรของเราแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสเรื่อยๆนะ
อ่ายินดีค่ะ
โอเคครับดังนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเอย่าแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าได้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ